นี้ต่อแถวตรวจ เอ ที เค ต่อนะคะ ตรวจ เอ ที เค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเจอกันด้านในนะคะ ที่มาลงทะเบียนงานไต้หวันวันนี้ คนไหนชื่อวรลักษณ์มีไหมคะ มีไหม อ่ะบรรยากาศตอนนี้ค่ะ ทุกคนโบกมือทักทายหน่อยโบกมืออย่างนี้เลยโอเคโบกมือทักทายนะคะวันนี้จะไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลราชวิถีกันแล้วอันนี้ทุกคนจะไปประเทศอะไรคะ
ไต้หวันค่ะ
ไต้หวันนะคะวันนี้ไปไต้หวันสู้ไหม
สู้
อ่าสู้ทำอย่างนี้เลยค่ะสู้โอเคเยี่ยม นี่นะคะโฉมหน้าพี่ๆน้องๆของ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเย่เร็ว
เย้
อ่ะพี่เช็คเสร็จแล้วไปที่กระเป๋าเลยครับ รอที่กระเป๋าก่อนนะ ครับ เซเว่นอยู่ฝั่งนี้
เราเลี้ยวซ้ายไปหก E นะครับมันจะมีภาพ E หนึ่ง E สิบแล้วก็ E หนึ่ง ประตูมันจะเปิดตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบ สี่สิบห้า เอาเป็นว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงประตูแล้วกันเพราะว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยเมตร เดินอย่างนี้ไม่ได้นะ